คณะกรรมาธิการการกฎหมายและการยุติธรรม วุฒิสภา ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลและข้อเท็จจริง ณ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำภู และจังหวัดเลย คณะกรรมาธิการการกฎหมายและการยุติธรรม วุฒิสภา นำโดยพลตำรวจโทบุญจันทร์ นวลสาย ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการ ได้นำคณะเดินทางไปประชุมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี เกี่ยวกับสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี แผนงานและโครงการเกี่ยวกับการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2568 และปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านยาเสพติดของหน่วยงาน โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับ นอกจากนี้ยังมีผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานี ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี และพนักงานคุมประพฤติชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมประชุม เพื่อให้ข้อมูล รายละเอียด และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นดังกล่าวข้างต้น ต่อมาคณะกรรมาธิการได้นำคณะเดินทางลงพื้นที่โรงเรียนโคกม่วงทองวิทยา อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 10 เครื่อง เครื่องสำรองไฟจำนวน 10 เครื่อง และอุปกรณ์กีฬาเชือกกระโดดจำนวน 30 เส้น แก่โรงเรียนโคกม่วงทองวิทยา โดยมีนายพิชิตชัยอินภูวงศ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 และนายบัญชางามใจผู้อำนวยการโรงเรียนให้การต้อนรับและรับมอบสิ่งของดังกล่าว เพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนการสอนและส่งเสริมสุขภาพแก่นักเรียนในโรงเรียนโคกม่วงทองวิทยา นอกจากนี้ยังได้มอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.ซึ่งมีบทบาทภารกิจในการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายด้วย จากนั้นคณะกรรมาธิการได้นำคณะเดินทางไปประชุมหารือเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลเชียงคานจังหวัดเลย โดยมีนางชมพูนุช อินอ่ำ ปลัดเทศบาลตำบลเชียงคาน ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลเชียงคานให้การต้อนรับ สืบเนื่องจากการลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการ เมื่อเดือนมกราคม 2568 พบสภาพบ้านเรือนในเขตเทศบาลตำบลเชียงคาน โดยเฉพาะถนนคนเดินเชียงคาน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีลักษณะเป็นบ้านไม้ก่อสร้างเรียงกันเป็นแถว หากเกิดเพลิงไหม้ ย่อมลุกลามอย่างรวดเร็ว และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง จึงจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมทั้งด้านบุคลากร และอุปกรณ์เพื่อป้องกันเหตุอัคคีภัยตลอดเวลา ซึ่งพบปัญหาข้อต่อประปาหัวแดงไม่สามารถใช้งานได้ คณะกรรมาธิการจึงได้สนับสนุนเงินเพื่อจัดซื้อข้อต่อทองเหลืองสำหรับประปาหัวแดงจำนวน 13 ชิ้น เพื่อรองรับการป้องกันอัคคีภัยให้แก่พื้นที่ชุมชนตำบลเชียงคาน จังหวัดเลย นอกจากนั้นคณะกรรมาธิการได้รับทราบข้อมูลความคืบหน้าโครงการผันน้ำโขงเลย ชี มูล ซึ่งเป็นโครงการกักเก็บน้ำที่จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร สามารถปล่อยน้ำเพื่อการเกษตรได้ถึง 70,000 ไร่ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างและจะแล้วเสร็จภายในปี 2568 ภายหลังคณะกรรมาธิการได้นำคณะเดินทางไปประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินงานของพนักงานสอบสวน รวมถึงปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวน โดยมีพันตำรวจเอกยุทธวัฒน์โชคชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย พันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย และพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยให้การต้อนรับ และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคณะกรรมาธิการ ทั้งนี้คณะกรรมาธิการได้กล่าวให้กำลังใจแก่พนักงานสอบสวนในการปฏิบัติหน้าที่ และจะได้นำข้อมูลที่ได้รับและแลกเปลี่ยนกันในครั้งนี้ไปประกอบการพิจารณาศึกษาเรื่องที่ทำอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการสนับสนุนการดำเนินงานของวุฒิสภาต่อไป